จังหวะนี้ครูพงษ์นำเรือนะครับ มากดกินเม็ดของน้องโอ๊ตครับ น้องโอ๊ตเลือกลำเลียงเม็ดนะครับ ขึ้นไปที่ตางอหก หลบจากการถูกเรือจับกินนะครับผม และในจังหวะนี้นะครับ ครูพงษ์นำม้านะครับ บุกขึ้นมาที่ฉอสี่ เกาะกินเบี้ยของน้องโอ๊ตนะครับ จะกินเบี้ยรุกคาดกินเรือครับ บังคับน้องโอ๊ตนำเรือนะครับผมมาผูก ครูพงษ์ถอยเรือลงไปที่ตางอสองนะครับ โดยมีจุดประสงค์ต้องการที่จะเปิดทางให้ม้านะครับ เตรียมมารุกที่ตางองูห้าได้นะครับ จังหวะนี้น้องโอ๊ตนะครับ เดินเบี้ยไล่ม้าครับ ครูพงษ์นำม้ามารุก น้องโอ๊ตนำขุนขึ้นครับ ครูพงษ์ส่งเบี้ยฉอสามขึ้นมาฉอสี่ กันไม่ให้เม็ดของน้องโอ๊ตนะครับ ได้เคลื่อนขึ้นไป ซึ่งในจังหวะนี้นะครับ น้องโอ๊ตได้ตัดสินใจใช้เบี้ยนะครับ กินแลก ครูพงษ์ได้โอกาสถอยม้ามากินรุกครับ น้องโอ๊ตถอยขุนลงมาครับ ครูพงษ์นำเรือรุกที่จอสองครับ จังหวะนี้น้องโอ๊ตเลือกนำเม็ดนะครับ ไปปิดรุก พร้อมทั้งไล่ม้าครับ ครูพงษ์นำม้ามารุกที่ตางอห้า น้องโอ๊ตตัดสินใจนำขุนขึ้นงอหกครับ จังหวะนี้ครูพงษ์เลือกนำเรือนะครับ มาผูกม้า และมีแผนเตรียมนำม้านะครับ เปิดรุกนะครับผม เช่นอาจจะกินเบี้ยรุก อาจจะเปิดรุกที่ตาขอไข่หกเพื่อกินเรือนะครับ จังหวะนี้น้องโอ๊ตตัดสินใจขยับขุนนะครับ หลบจากตากดของเรือนะครับ มาที่ตาคอหก โจมตีเรือของครูพงษ์นะครับผม จังหวะนี้มีสุดยอดแต้มเซียนครับผม อยากให้พี่น้องทุกท่านกดหยุดคลิปก่อนนะครับ และตั้งใจฝึกคิดในจังหวะนี้ครับ เป็นตาของครูพงษ์นะครับ หมากไม้ประดู่เป็นฝ่ายเดิน จะบุกโจมตี น้องโอ๊ตอย่างไรนะครับ หมากไม้พญางิ้วดำนะครับผม ทุกท่านตั้งใจฝึกคิดนะครับ หวังว่าพี่น้องทุกท่านจะตั้งใจฝึกคิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม มาดูแนวทางการเดินหมากจากครูพงษ์นะครับ ในสถานการณ์จริงนะครับ ตอนแรกครูพงษ์ก็ คิดนานนะครับ จังหวะนี้ว่าจะเดินอะไรดีนะครับ เพราะว่าคู่ต่อสู้นะครับ จะกินเรือของครูพงษ์ ครูพงษ์ก็จะอ่านว่า จะใช้เรือรุกดีไหม ถ้าเรือรุกน้องโอ๊ตก็จะหลบนะครับ และครูพงษ์มองเห็นตารุกอีกหนึ่งตานะครับ ก็เลยตัดสินใจนะครับผมนำม้ามารุกที่ตาจอเจ็ด ยอมเสียเรือเลยนะครับ ซึ่งบังคับน้องโอ๊ตนะครับ กินเรือนะครับ ถ้าน้องโอ๊ตไม่กินนะครับ เช่นหลบขุนขึ้นไป ก็จะเสียม้าฟรีนะครับผม ดังนั้นน้องโอ๊ตตัดสินใจกินเรือครับ ครูพงษ์นำเรือนะครับ มากินม้ารุก น้องโอ๊ตหลบขุนลงมาที่ตาขอไข่แปด ซึ่งจังหวะนี้นะครับ ครูพงษ์ไม่ตัดสินใจใช้ม้ากินเรือนะครับผม แต่ครูพงษ์นะครับนำโคนบุกขึ้นมาขอไข่หก เตรียมที่จะรุกจนนะครับผม ด้วยการเดินเรือนะครับ มาที่ตาขอไข่เจ็ดรุกจนนะครับ หนึ่งทีรุกจนนะครับผม ซึ่งถ้าหากน้องโอ๊ตจะป้องกันนะครับ ก็ต้องนำเรือขึ้นไปนะครับ จะถูกโคนของครูพงษ์นะครับ กินเรือรุกจน เช่นเดียวกันนะครับผม ในเกมนะครับ น้องโอ๊ตได้ตัดสินใจเดินเรือนะครับผม ซึ่งครูพงษ์ก็ใช้เรือนะครับ มารุกจนที่ตาขอไข่เจ็ดนะครับ ทำให้เกมนี้ครูพงษ์นะครับ เป็นฝ่ายชนะน้องโอ๊ตไปรษณีย์ไทยไปนะครับผม นี่คือเกมที่สองนะครับ ที่ครูพงษ์ได้ไปฝึกซ้อมกับน้องโอ๊ตไปรษณีย์ไทยนะครับผม ซึ่งน้องโอ๊ตไปรษณีย์ไทยนะครับ ก็มีผลงานนะครับ คว้ารางวัลที่สาม เหรียญทองแดงในกีฬาหมากรุกไทยรัฐวิสาหกิจนะครับ อยู่ทีมไปรษณีย์ไทยนะครับผม ถือว่าเป็นนักหมากรุกดาวรุ่งนะครับของประเทศไทยเรานะครับผม